รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นางสาว
กำหนดการพิธีมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ชนมณัฐรอดบุญธรรม
อุปาณิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบแปด พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันจันทร์ที่ สี่ เดือนมีนาคม
อันนี้คือคือบ้านผู้ยากไร้นะครับตรงนี้
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตรงนี้ก็คือบ้านผู้ยากไร้นะครับ
ในเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนตำบลโนนปูนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมกันบริเวณพิธีณบ้านนายมณีจันเพ็งบ้านเลขที่ สามสิบห้า หมู่ที่ สิบ ตำบลโนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ เวลา สิบสามนาฬิกาประธานเดินทางจากศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษถึงบริเวณพิธี ซึ่งในขณะนี้ท่านประธานในพิธีนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะ สมาชิกเหล่ากาชาดและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษท่านเดินทางมาถึงบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งลำดับต่อไปนะคะดิฉันใกล้ขอกราบเรียนเชิญนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ประกอบพิธีถวายธูปเทียนแพ ถวายเครื่องราชการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพค่ะ ซึ่งลำดับต่อไปนะคะก็ขอกราบเรียนเชิญนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธีประจำแท่นเพื่อรับฟังคำกล่าวต้อนรับจากท่านนายอำเภอไพรบึง และในโอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านสลาดชิดชมนายอำเภอไพรบึงท่านได้เกียรติได้กล่าวต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและรายงานผลการดำเนินงานการสร้างบ้านผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนราษฎรรายนายมณีจันเพ็งหมู่ที่สิบบ้านหนองสำราญตำบลโนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพค่ะ
นายอำเภอไพรบึง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาควันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างและซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ประสบปัญหาทางสังคม ผู้เดือดร้อน ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัวและชุมชน และขจัดความทุกข์ ความบ้าน หลังละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือซ่อมแซมหลังละไม่เกิน สองหมื่น คือบ้านหลังแห่งนี้นะครับ หลังที่หนึ่ง และหลังที่สอง รายนางสาวสวินทองอิน บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสำโรงพันธ์ อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนปูน เทศบาลตำบลสำโรงพันธ์ สนับสนุนแรงงานวัสดุการก่อสร้าง
ทรงพระเจริญชนมายุ หกสิบแปด พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าหมื่น บาท ในการก่อสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ รายนายมณีจันเพ็ง อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่กับครอบครัว จำนวน สี่ คน คือ หนึ่ง นางศรีจันเพ็ง อายุ เจ็ดสิบสาม ปี มารดา สอง นางจันทีโยธา อายุ ห้าสิบ ปี น้อง สาม นายวีระโยธา อายุ ห้าสิบสาม ปี น้องเขย นายมณีจันเพ็ง ร่างกายไม่แข็งแรง แขนขาอ่อนแรง ทำให้ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ส่งผลให้ไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว ต้องอาศัยรายได้จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ สามร้อย บาท ประกอบกับที่อยู่อาศัยไม่มีความมั่นคงแข็งแรง ไม่มั่นคงถาวร ไม่มี
ระดับจังหวัด เหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนปูน กำนันผู้ใหญ่บ้าน จิตอาสา และผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส และผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ทรงพระเจริญพระชนมายุ หกสิบแปด พรรษา สอง เมษายน สองห้าหกหก ในวันนี้ ปีนี้สองเมษายนก็ต้องมาเป็นหกเก้าใช่ไหมคะ เลขสวยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะคะที่มาช้านะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้จังหวัดศรีสะเกษจัดงานใหญ่ค่ะ งานอะไรคะ
กัน ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่อบอุ่นนะคะที่วันนี้ท่านประธานในพิธีตลอดทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านนายอำเภอท่านก็จะได้มอบสิ่งของนะคะ ซึ่งลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษนะคะร่วมกับแม่บ้านมหาดไทยนะคะท่านก็จะได้มอบถุงยังชีพชุดเครื่องนอนพัดลมนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ชุดต่อไปนะคะจะเป็นชุดของท่านดรกัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็หน่วยงานจากสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษขอกราบเรียนเชิญค่ะ ชุด ชุดของพมเชิญค่ะ และชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานเกษตรอำเภอไพรบึงนะคะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสาขาอำเภอกันทรลักษ์นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษและสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไพรบึง สำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษนะคะ และสำนักงานที่ดินจังหวัดศรีสะเกษศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรมนะครับก็ ท่านรองผู้ว่า
ต่อไปส่วนราชการอำเภอไพรบึงต่อเลยนะคะ ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุม ชนตำบลโนนปูนขอกราบเรียนเชิญท่านสุวรรณบุญมานะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทเยอขอกราบเรียนเชิญท่านทองคำตอนศรี สำนักงานปศุสัตว์อำเภอไพรบึงนะคะขอกราบ